คนจะบอกว่าไก่ย่างอร่อยมากนะคะ
อร่อยมาก No video?
Yes video.
Hop.
Wait. สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะแต่งตัวใจสามีนะคะเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะจะไป เดินแถวในเขตนะคะในเขตในตัวอำเภอนะคะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้ได้อะไรบ้างนะคะแล้ววันนี้ก็แต่งตัวเอาใจสามีนะคะ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆอยู่ไหม
Was?
<laughs> เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะไปกันค่ะ มาถึงแล้วนะคะตอนนี้ก็ เดี๋ยวพาพี่เขยไปซื้อทีวีก่อนนะคะลูกลูกชายทำพัง <laughs> ปวดหัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูทีวีด้วยเนาะราคาประมาณเท่าไหร่เนาะทุกวันนี้นะ
Normalde bunlar da ekran ışığına göre arkadaki ışığın rengi değişiyor ya abi.
ซัมซุงนะ คะ สี่สิบสามนิ้ว
Hani?
Normalde.
นี่คือราคานะ ทุกคน
Bunlar da olmuyor. Sadece Philips'ler veriyor.
แล้วก็
Philips enerji firması olduğu için.
ผ่อน อันนี้จะเป็นราคาผ่อน
Hani?
หนึ่งปีสองปีสามปี
Samsung mu olsun?
เดือนละเท่านี้เท่านี้นะคะ
Ama yandaki olmasaydı,
Nasıl?
şu yandaki olmasaydı
Keşke abi, bir
ไหน
üç yüz lira olmasaydı
bakalım. Keşke elimizde olsa da şey yapsak abi.
ที่ บ้าน จะรุ่น นี้
nakit veriyorsan olmaz.
รุ่นนี้หรือเปล่าไม่ แน่ใจใช่สี่
Zaten nakit şey mi?
สี่สิบสามนิ้วเหมือนกัน
Nakit mi vereceksin? Ka- kart mı nakit mi?
bak
Yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Direkt nakit.
yedi bin liraya kadar nakit alabiliyoruz. Kartınız var mı?
yok.
Mevzuat gereği vergi servis kuracak bunu.
Yani Samsung, Samsung servis.
Ben sana teslim edeceğim. Aha, teslim edeceğim ürünü.
ผู้จ่ายตังค์นะมองหน้าฝนเลิก
Ben servisi irtibata geçerim, adresini gönderirim servise.
ลักเลิกลักนะ
Ben bunu nasıl götüreceğim?
Aracın var mı abi?
Yok.
Ya normalde servis bunu taşımaz. Taşıma hizmeti yapmıyor ya servisler. Bir tek Philips yapıyor.
ไมโครเวฟ
Samsung, L G yapmıyor.
กา น้ำร้อน
Nasıl götüreceğim?
ตาช่างยังแพงเด้อ
Nasıl gideceğim?
Taksiye bin.
ฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นร้านไม่ใหญ่นะคะมีชั้นใต้ดินแล้วก็มีชั้นเนี่ย
Hafta sonu indirimleri hep devam ediyor biliyorsun.
iPhone นะจ๊ะ
Araştır.
ฉันเป็นผู้ที่ไม่ชอบใช้ iPhone นะคะ ได้ไปแล้วนะคะ <laughs> พี่เคยถึงกับปาดเหงื่อนะคะทุกคนค่ะ อู อู เอลซี แกไม่มีเครดิตเนาะก็เลยแบบว่าซื้อสดนะคะ กำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ หิวแล้ว มีรถเข็นด้วย ข้าวโพดปิ้ง <laughs> หอมมาก ตรงนี้จะเหมือนเอ่อ วงเวียนนะคะ เป็นอนุสาวรีย์แล้วก็ข้างหลังจะเป็นสถานีรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอิสตันบูลกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟไปกันนะคะ <laughs> แดดแรง สถานีรถไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะคะ โอ้แดดแรงมากทุกคน เมนูอาหารนะคะร้านก็ไม่ได้เรียบหรูอะไรนะแต่ว่าคนกินเยอะนะคะเราก็เลยเข้ามา พิซซ่าตุรกีนะคะเคบับตุรกีมีเยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เรียกเคบับอันนี้ก็เรียกเคบับนะคะ นี่นะ ของหวานนะคะ นี่นะไม่มีอะไรเยอะนะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามารอดูหน้าตาอาหารกันค่ะ What you eat today?
I'm eat chicken.
Chicken?
Yes.
I can eat with you?
Okay.
<laughs> เป็นเคบับไก่นะคะ เขาก็เรียกว่าเคบับเหมือนกันนะคะ ก็มีข้าว มีขนมปัง มีไก่ย่าง คนจะบอกว่าไก่ย่างอร่อยมากนะคะ <laughs> นี่นะ ก็มีสลัด สลัดนะคะ โยเกิร์ต นี่ของฝนเป็นเคปเต้ วัว อย่าเคปเต้นะคะ เป็นเนื้อวัวนะคะ คล้ายๆหมูเด้งนะคะ คล้ายๆประมาณนั้นนะคะ ก็มีข้าว มีขนมปังก็ให้สามีไปแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> Eat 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 Afiyet olsun. Güzel.
อร่อยมาก
<laughs> Afiyet olsun. กินอิ่มแล้วนะคะ ดูคุณอู วันนี้พาเดิน คือสามีฝนน่ะ นางปวดหลัง ปวดเอวอ่ะ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรเคล็ดขัดโยกอ่ะ เดินนานไม่ได้นะคะ ปวดหลัง ตอนนี้ก็พานางแบบว่า โยคะ <laughs> พานางโยคะนะคะ คลายเส้น คลายกล้ามเนื้อเนาะเรากำลังจะไปหาไอศครีมกินนะคะ
Was อ๋อ
แล้วก็ดื่มชา แป๊บเดียวละลายแล้วนะคะทุกคนค่ะ ฉันกินไม่ทันแล้ว โอ้ยไม่มีที่นั่งเลยค่ะ ไม่มีที่นั่งนะคะ สีชมพูอร่อยมาก เปรี้ยวๆ อร่อย
ไปเลย
ผัวกิน <laughs> วานิลาอายเขินนะสามีฉันเขินค่ะ เขินเขินเก่งมาก ข้างล่างเป็นกล้วยนะ แต่งตัวเอาใจผัวนะคะวันนี้ <coughs> แต่งตัวเอาใจผัวนะ อยากได้อะไรต้องได้ พาไปที่ไหนก็ต้องพาไปเด้อ <laughs> แท้แดม มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ กว่าจะมาถึงบ้านนะทุกคนก็แวะดื่มชาที่บ้านพี่สาวอีกนะ สักพักหนึ่งแต่ว่าฝนก็ไม่ได้ดื่มแล้ว <laughs> ฝนร้อนนะคะ อยากดื่มอะไรเย็นๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าบางบ้านอ่ะเขาก็ไม่มีน้ำแข็ง <laughs> ทุกคนแล้วเขาก็ไม่แช่น้ำเย็นกันด้วยนะคะเขาไม่ค่อยกินกันนะคะ น้ำเย็นกลัวป่วยนะคะ ทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนก็พาทุกคนนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะแต่งตัวนะคะ เอาใจผัวนะคะ ไม่ได้อะไรก็ต้องได้แหละ ก็ได้แล้วล่ะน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 ะ <laughs> นี่ <laughs> ผัวมอง ผัวมองเออมันมันคุยกับกล้องแล้วมันเหมือนแบบว่า มีเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินนะคะ ในคลิปวิดีโอของฝนนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย